คำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่พระธรรมสะดุดีบทที่8ปความยินดีที่ได้นมัสก,การในพระวิหารข้าแต่พระยาเวจอมทัพที่ประทับของพระองค์งดงามจริงๆจิตใจของข้าพระองค์ปรารถนาะเอออะไรหาบริเวณพระนิเวศของพระยาเวทั้งใจและกายของข้าพระองค์ ร้องเพลงด้วยความยินดีถวายแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนแม่นกกระสอกก็หาบ้านได้แล้วและนกนางแอนหาลังสำหรับตัวมันได้ที่ที่มันจะวางไา่ออกลูกคือที่แท่นบูชาของโปรงข้าแต่พระยาเวจอมทัพผู้ทรงเป็นพระราชาและพระเจ้าของข้าโปรง ผู้ที่อาศัยอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ก็เป็นสุขพวกเขาสรเสริมพระองค์เสมอคนที่พะละกาลังของเขาอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุขใจของพวกเขาอยู่บนทางหลวงไปยังสยน์ขณะที่ผ่านไปทางวางเขาบาคาพวกเขาทําให้เป็นที่น้ําพุฝนต้นฤดูปกคลุมที่นั้นด้วยพระพรนานา,นา วกเขาไปด้วยกำลังที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาจะเข้าเป้าพระเจ้าแห่งพระทั้งหลายในสิโยนข้าแต่พระยาเวพระเจ้าจอมทัพขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ขอเงียบพระกันเถิดข้าแต่พระเจ้าของยาโคบข้าแต่พระเจ้าขอทอดพระเนตรโลกของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงดูหน้าผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้เพราะวันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวันในที่อื่นข้าพเจ้าจะขอเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศพระเจ้าของข้าพเจ้าดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของความอาธรรมเพราะพระยาเวพระเจ้าทรงเป็นดวงตะวันและเป็นโลกพระยาเวประทานความโปรดปรานและเกียรติ พระองค์ไม่ได้ทรงห่วงสิ่งดีอันใดไว้จากบรรดาผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ข้าแต่พระยาเวจอมทัพคนที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุข